วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการแก้ไขเครื่องปรินเตอร์ brother นะคะ ถ้ากรณีเกิดขึ้นแบบนี้จะทำยังไง ก่อนหน้านี้แม่เคยลงไปแล้ว แต่คือมีบางท่านบอกว่าดูไม่รู้เรื่องเลย คือถ้าเครื่องยี่ห้อนี้ถ้าเคยเป็นเราก็จะเป็นแบบนี้อีกเรื่อยๆก่อนอื่นเรามาถอดปลั๊กกันก่อนนะคะ
ก่อนนะคะ
ถอดฝาออกเรียบร้อยแล้ว ทุกคนสังเกตดูตรงเฟืองตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องห่างระหว่างเฟืองตัวสีดำกับสีขาวนะคะ แม่จะใช้มีดดันเข้าไปให้มันชิดๆกับตัวสีดำนะคะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ ห้ามห้ามให้แผ่นใสๆข้างๆอะค่ะเป็นรอยนะ ก็พยายามดันให้ชิดๆเลยนะคะ ทุกคน คือสังเกตดูได้เลยว่ามันจะขยับเข้ามา เราจะสังเกตเห็นว่ามันขยับเข้ามาชิดกว่าเดิมนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเรามาลองเสียบปลั๊กแล้วไปปริ้นงานกันดูได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นปกติแล้วนะคะทุกคน มาดูกันว่าจะปริ้นออกหรือเปล่า คือเท่าที่แม่สังเกตดูนะคะ เครื่องจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเวลากระดาษหมด แล้วเครื่องดึงกระชาก ส่วนตัวแม่แม่จะมีวิธีแก้ไขปัญหาโดยการดูกระดาษบ่อยๆ อย่าให้กระดาษหมดนะคะ